ใครมองหารถเก๋งผ่อน 5,000 ต้องจัดเลยนะคะกับคันนี้ Toyota Vios 1.5e ปี 2014 ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสีขาวสวยๆนะคะคันนี้มาในราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะได้รถสภาพเดิมโรงงานนะสวยๆกริบๆแบบนี้ผ่อนสบายๆรายได้อยู่ที่ 12,000 บาทออกคนเดียวจบเลยนะคะสภาพตัวรถจะเป็นยังไงไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยห้ามพลาดกันเลยนะคะกับคันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะศูนย์รวมรถมือ 2 คัดเกรดคุณภาพดีสวยๆนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันสำหรับใครที่กำลังสนใจรถมือ2นะคะไม่รู้ว่าจะซื้อเป็นรถรุ่นอะไรไว้ใช้งานนะคะนุชฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะรับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2014 ราคา 299,000 บาทเท่านั้นนะคะปี 2014 ไม่ใช้งาน 130,000 กิโลนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์การันตีโครงสร้างรอบคันไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะคันนี้จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 บาทเท่านั้นนะคะใครที่กำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานหรือว่ารถกำลังผ่อนสบายๆแนะนำเลยค่ะคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยค่ะลูกค้าได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มกันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยสวยแน่นอนน่าใช้งานและชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้มีติดตั้งมาให้มาในราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะใครกำลังตามหารถใช้งานนะคะที่ราคาถูกๆนะคะไม่เกิน 300,000 นะแนะนำเลยคันนี้นะคะผ่อนเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองนะไฟหน้าไม่มีขึ้นเหลืองหรือว่าแตกร้าวสวยๆเดิมๆกันชนด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์นะสเกิร์ตด้านหน้านะคะติดตั้งมาให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยสีขาวเรียบเนียนเดิมโรงงานสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดสีเดิมโรงงานรอบคันรับประกันโครงสร้างมาให้แล้วนะคะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสวยๆยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นด้วยนะคะลูกค้าคันนี้ได้ยางปีใหม่สวยๆเลย นะกระจกมองข้างเป็นระบบปรับมือค่ะลูกค้าคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวสวยๆสันเหลี่ยมคมๆด้านข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะสเกิร์ตด้านล่างตัวรถเนี่ยไม่มีสะกิดหินหรือว่ารอยถลอกเลยนะคะสภาพสมบูรณ์สวยๆฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดสีเรียบเรียนแบบนี้เลยนะคะกระจกด้านหน้าตัวรถคันนี้ได้ part เดิมโรงงานโตโยต้าค่ะลูกค้าเป็นกระจกเดิมติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วรอบคันสวยหรูมากนะคะคันนี้ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองขอรายได้อยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้จัดยอดคนเดียวจบเลยออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะได้รถปี 2014 สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะรับประกันโครงสร้างมาให้แล้วมีรับประกันหลังการขาย 30 วันค่ะลูกค้าซื้อออกไปรถมีปัญหานำเข้ามาให้ดูแลได้เลยและมีแถมประกันฉุกเฉินอีก 2 ปีนะน้ำมันเต็มถังกันไปเลยนะคะใครที่ซื้อกับนุชในคลิปนี้รับไปเลยนะคะเต็มๆนะไปดูกันต่อค่ะภายในตัวรถคันนี้ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะเดิมโรงงานสวยๆนะคะกริบๆแบบนี้นะสภาพไม่มีช้ำเลยนะคะเดิมโรงงานสวยๆนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวห้องสัมภาระนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังขออภัยทีค่ะห้องผู้โดยสารด้านหลังตัวรถสภาพเดิมโรงงานนะคะเบาะผ้าไม่มีช้ำไม่มีขาดผ้าเดิมโรงงานค่ะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะเป็นผ้ากำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าไม่กว้างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวพาย้อนดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันนิดนึงสำหรับด้านหน้านะคะได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าเบาะผ้าเดิมโรงงานเดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินสวยๆนะคะเป็นลายสก๊อตตรงกลางนะคะตัวผ้าได้เป็นผ้ากำมะหยี่นุ่มๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าภายในตัวรถดูสวยและก็สะอาดมากไม่มีช้ำเลยนะคะเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานระบบแอร์ปรับมือเกียร์ออโต้สวยๆพวงมาลัยนะไม่มีช้ำสวยเดิมไม่ใช้งาน 130,000 กิโลเท่านั้นสำหรับรถปี 2014 ไม่ได้เยอะเลยนะคะลูกค้าคันนี้ไม่น้อยมากๆเลยนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะหัวน็อตเดิมโรงงานอยู่สภาพเดิมครบแบบนี้เลยนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนไม่เคยมีประวัติเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะรับประกันมาให้แล้วแผงประตูสีดำสวยๆเรียบเนียนแบบนี้เลยนะคะไม่มีช้ำนะคะกระจกรอบคันได้ part เดิมโรงงานค่ะสวยๆกริบๆเลยนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสกันไปนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B ค่ะลูกค้าหัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะอาจจะมีร่องรอยขึ้นสนิมเล็กๆน้อยๆเพราะเรามีการล้างทำความสะอาดนะคะจึงทำให้นะคะ ตัวน้ำไม่แห้งนะน็อตเลยขึ้นสนิมแบบนี้เองนะคะ แล้วก็หัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆนะแผ่นเพจเดิมโรงงานวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลยสามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ ใครจะซื้อสดนะคะคันนี้ก็รับไปเลยนะคะ ในราคา 299,000 บาทเท่านั้น ไม่มีเก็บเพิ่มค่ะ ไม่มีแวต 7%ฟรีค่าจัดค่าโอนไปเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ สวยๆ แม็กเดิมโรงงานยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นสภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูภายห้องด้านหลังกันนิดนึงนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกันอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือได้เป็นในส่วนของรายละเอียดเบาะผ้าเดิมเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีช้ำนะคะ ภายในตัวรถดูสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้จะบอกว่าใหม่มากนะสภาพคือสวยนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงาน มาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหลังกันต่อนะคะ คันนี้ติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วสวยๆ สเกิร์ตด้านหลังไฟทับทิมมีมาให้นะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย สีเดิมสวยๆนะคะ สัญลักษณ์ Vios ตัว E อยู่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านหลังได้ part เดิมโรงงานค่ะลูกค้า นี่เลยนะคะ กระจกเดิมโรงงานสวยๆ เสาอากาศนะคะ ในส่วนของตัว หลังคาไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาสวยๆเดิมๆแบบนี้นะสีขาวเนียนๆสวยๆนะคะใครสนใจคันนี้ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างหรือลูกค้าจะแวะมาดูรถจริงก็ได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนั่นเองนะคะ กระจกรอบคันได้ part เดิมเลยลูกค้าสังเกตเห็นได้เลยนะคะ part เดิมสวยๆติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ ภายในกว้างๆนี่เลยนะคะ เบาะผ้าเดิมโรงงานสวยๆสะอาดนะคะ ลูกค้าไม่มีฝุ่นเลยนะ เก็บทำความสะอาดให้แล้วพร้อมปล่อยนะคะสำหรับในของรายละเอียดตัวซอกประตูเมคอาร์คเห็นได้ชัดหัวน็อตเดิมโรงงานแบบนี้สวยๆอยู่ครบเลยนะแผงประตูสีดำเรียบเนียนสวยๆนะคะเดี๋ยวน้องนุชพาไปย้อนดูในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึงนะสำหรับใครที่จะนำคันนี้ออกต่างจังหวัดนะคะโอ้โหวิ่งสบายๆเลยค่ะลูกค้าแล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะก่อนอื่นนะเดี๋ยวจะพารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านหลังก่อนนะคะ ว่าเคยมีชนหรือมีเปลี่ยนมาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะสังเกตเลยนะคะ หัวน็อตเดิมค่ะลูกค้าไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะขยับเขยื้อนนะคะ รอยกลมๆเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานทั้งสองฝั่งหัวน็อตไม่มีการแกะไขงัดแงะนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยมีประวัติเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะสำหรับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางค่ะคุ้มเลยลูกค้าเก็บสัมภาระได้จุกๆนะซื้อกับนุชเดี๋ยวแถมถาดรองให้ด้วยเลยด้านหลังตัวรถนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้มีมาให้ครบแล้วนะคะลูกค้าบอกเลยว่า ตัว อุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีมาให้หมดนะคะคันนี้ครบเลยรถปี 2014 แต่สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ ติดต่อมาด่วนเลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ฟังก์ชันด้านหน้ากันบ้างนะสำหรับคันนี้ว่าจะได้อะไรมาเล่นบ้าง ลืมนะคะคันนี้มีคิ้วกันสาดให้ด้วยทั้ง 4 บานเลยนะคะ สวยมากค่ะลูกค้า ใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าอย่ารอช้านะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะ หัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะลูกค้าทั้ง 4 บานเลยนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแผงประตูเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สตาร์ทเครื่องขึ้นมาค่ะลูกค้าคันนี้ไมล์เดิมแท้โรงงาน 130,000 กิโลเท่านั้นเรือนไมล์เดิมพวงมาลัย สภาพไม่มีช้ำไม่มีชำรุดสวยๆนะมาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ระบบแอร์ปรับมือค่ะ ปรับได้4ระดับแอร์เย็นนะคะ แล้วก็หัวเกียร์เรียบเนียนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้คอนโซลด้านหน้าตัวรถอยู่สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่บังแดดค่ะคันนี้อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าที่บังแดดนะ ขนาดตรงนี้ยังไม่แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าคันนี้รถใหม่มาก รถปี 2014 แต่สภาพน้องป้ายแดงค่ะลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังลังเลนะคะ ว่าจะหารถรุ่นไหนไว้ใช้งานอยู่ยังไม่รู้และผ่อนสบายนะ ปี 14 ไม่ใช้งาน 13,000 ผ่อน 5,000 นะคะ ต้องจัดเลยคันนี้สภาพสวยมากสีขาวเนียนๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ การันตีเลย ซื้อออกไปตรวจสอบเจอนะคะ ทางร้านเรายินดีคืนเงินให้ 100%มีวารันตีหลังการขาย 30 วันด้วยลูกค้าเอาไปขับเลย 1 เดือนสบายๆ ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาตรงไหนมานะคะ ยินดีคืนเงินเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันนิดนึงสำหรับคันนี้ว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน4สูบ Duo VVTi เดิมแท้นะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ รอยสติกเกอร์ต่างๆ เมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ รอยเมคอาร์คต่างๆนะ คันนี้อยู่สภาพเดิมนะคะ คานหน้าเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการชนคานหน้ามาแน่นอนนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะคะสำหรับคันนี้เปลี่ยนเป็นปีใหม่ให้เลยนะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานรอยเมคอาร์คกลมๆเดิมสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังมีติดตั้งให้เห็นแบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยกับ Toyota Vios 1.5e ปี 2014 นะรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ การันตีโครงสร้างรอบคันมาให้แล้ว จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 นะคะ ขอรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปนะสนใจติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว Vios มือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ